โอเค let's go โอเค here we go มาฮะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ ส่วนคำว่า Enchant ตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรหรอก มา ซึ่งผมก็เตรียมเมืองไว้แล้ว แต่สร้างใหม่ดีกว่า ผมจะตั้งชื่อเมืองตรงนี้ว่าเมือง World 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 อาจจะ World Goo นะฮะ แปลว่า นี่เดี๋ยว ไม่กู โอ้ W World Goo แปลว่าโลกของ Goo นะฮะ เราจะตั้งค่าเป็น Survival นะฮะ เพราะว่าเราจะเล่นแบบเอาชีวิตรอดกันในแบบนี้ อันนี้บวกเลยวะ โอ้เซิร์ฟฮะ ไปฮะ โอเค ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปฮะ ว่าผมจะเล่นเกม ในโทรศัพท์ให้มันมากขึ้นฮะ เพราะตอนนี้คอมผม ไม่ไหวจริงๆฮะ มีปัญหาบ่อยมากเนาะ บ่อยนี่ไม่ใช่เครื่องนะ บ่อยนี่ก็คือการใช้งานฮะ เราใช้คอมตัวเองไม่ได้แล้วก็ใช้โทรศัพท์แทนฮะ เนาะ ตีฮะ ตีให้แตกก่อน เราต้องหาไม้ ไม้มากๆเลย เนาะ จะดีไหม น่าจะดีแล้วเนาะ แป๊บนึงฮะ โอเค ก็หาไม้ไปเรื่อยๆก่อนฮะ ไม้นี่แทบจะเป็นแกนหลักของเกม Minecraft เลยฮะ ก็ค่อยๆหาฮะ ค่อยๆหาไป ไม่ต้องรีบฮะ ไม้ไม่หายไปจากแมปหรอกเนาะ เนี่ยแค่นี้ผมก็ได้ไม้มาแล้ว 40 อันเนี่ย ถ้าไม่รวมวันที่ผมยังไม่เก็บนะ เนี่ยแค่ในช่องผมเนี่ย 40 อันแล้ว 44 อันแล้วเนี่ย โป๊ะ แล้วก็เพิ่มชั้นไปฮะ โป๊ะ เพิ่มชั้นไปเพื่อเอาไม้พวกนี้ฮะ โป๊ะ แต่ว่าไปเกม Minecraft นี่ก็ห่างหายไปจาก การที่คนจะมาแคสมากเยอะมากอ่ะ จะเรียกว่าไงอ่ะ แบบมันเป็นเกมเก่ามากเลยอ่ะ นะแค่นี้ละ ขี้เกียจ โอเค ได้เม็ดหญ้ามาปลูกข้าวอันนึงด้วย แต่ที่ดีก็คือได้ต้นไม้มาปลูก นะฮะ เป็นไปได้นี่อยากจะได้ขนแกะ แถวนี้จะมีคนแกะไหมวะ ดีไม่ดี ถ้าหากว่ามันเฟลจริงๆ ผมอาจจะได้ฆ่าแมงมุมเพื่อเอามาทำขนแกะ แปลกไหมล่ะ ฆ่าแมงมุมเอามาทำขนแกะได้ เอ๊ะ หลุมอะไร หลุมอะไร ตกใจ ลง มันไม่น่าเป็นหลุมแบบนี้นี่ เหมืองฮะ เพราะฉะนั้น ผมจะมาร์กไว้เฉยแต่เรายังไม่ลง เรายังไม่พร้อม ปุ๊ เฮ้ย นั่นแกะนี่หว่า อู้ ดีดีดีฮะ แค่2ตัวเองไม่พอเนี่ย ไม่พอ ไม่พอสำหรับความต้องการคนฮะ ถ้าแกะ2ตัว เราต้องการแกะแกะแกะฮะ แกะแกะแกะเฉยๆมันไม่พอกับความต้องการ ไอ้ตัวนี้เราปล่อยไปฮะ มันไม่ได้ขนหรอก นะ ตรงนี้ก็มีน้ำ เป็นซอก เป็นหลืบน้ำฮะ สร้างมาตรงไหนดีนะ โอ้ คิดออกแล้วฮะ ผมเห็นวิวสวยๆแล้ว เราต้องสร้างบ้านริมน้ำครับ เผื่อแบบเราคราฟเบ็ดได้แล้ว แบบยังไงล่ะ เราจะได้มาตกปลาหาอาหารกินได้ เป็นหลักการใช้ชีวิตง่ายๆของเกมฮะ ใช้หลักการเกษตร ประมงนิคม เดี๋ยว อันนั้นมันไม่ใช่หลักการเกษตร อันนั้นมันสหกรณ์ เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรวะ ภาษี ถ้าผมเข้าใจอะไรผิดก็ขอโทษด้วยฮะ ได้ดินมาเยอะแยะเดี๋ยวใช้ดินพวกนี้แหละสร้างบ้าน เดี๋ยว กูว่าหินก้อนนั้นมันแปลกๆเลยมันลอยอ่ะ ถือว่าหาอาหารได้ง่ายฮะกับจุด ฟิเจอร์ที่บั๊กอย่างนี้ฮะ ตรงนั้นมีถ้ำว่ะ สำรวจดูก่อนฮะ เฮ้ยดีว่ะ ทำแบบนี้ดีว่ะฮะ มีฐานด้วย เจ๋วไปเลย เนี่ย และแล้วเราก็ได้บ้านที่เกิดจากการยึดถ้ำมาเป็นของเราเอง ก็นั่นแหละฮะ หลักการเอาชีวิตรอดฮะ ที่ไหนอยู่ได้เราก็อยู่ฮะ ที่ไหนอยู่ไม่ได้เราก็ไป เป็นการเอาชีวิตรอดง่ายๆของเกม โต๊ะ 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 ไม่มีเก้าอี้ โต๊ะ อู้ฐานเยอะเลยนะ เราจะคราฟเป็นไม้นี่นะฮะ แล้วก็คราฟเป็นกล่องคราฟ แล้วก็วาง แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออกก่อนฮะ มันขวางฮะ เราจะวางกล่องคราฟไม่ได้ โอเค แล้วเราก็เข้าไปในนี้ฮะ คราฟอันนี้มา คราฟอันนี้มา นะฮะ คราฟอีกทีนึง เพื่อเอาเป็น wooden pickaxe นะฮะ wooden pickaxe นี่ก็คือเราจะเอามาขุดหินก่อน หินสัก3อันก็เกินพอแล้วฮะ หิน3อันแล้วก็เอามาคราฟเป็นที่ขุด pickaxe stone นะฮะ หรือ stone pickaxe นั่นแหละ เพื่อมาขุดถ่านฮะ เราต้องการถ่าน ถ่านนี้ ก็ถือว่า ถ้าจะเป็น ยังไงล่ะ เป็น ทรัพยากรสำคัญของ ช่วงเริ่มต้นฮะ เพราะถ่านมันเอาไปทำอะไรได้หลาย ได้หลายอย่างนะฮะ ตั้งแต่คบเพลิงจนถึงจุดไฟเผาบ้านตัวเอง หรือไม่ก็ ทำกับข้าวฮะ ผมว่ามันเริ่มมืดแล้วอะ ใช่ไหม หันหลังไปมันจะมืดไหม ไม่มืดนี่หว่า โป๊ะ จะดินโปะไว้ก่อนฮะ โป๊ะ โป๊ะ มาฮะทีนี้เราก็จะมาครับ ประตูนะฮะ ประตู เฮ้ย ได้3อันเลยเหรอ เกิดมาเพิ่งรู้เนี่ยกดจีเดียวได้3อันเลย โป๊ะประตู นะฮะเข้ามา อันนี้เอาไว้เป็น สอดจะส่องดูแลพื้นที่ดีกว่าเนาะ ส่วนประตูเราจะเก็บไว้ฮะ ครับอะไรอีกทีนี้ ครับเป็นเตาเผาฮะ แล้วก็กล่อง โอเค แต่เรายังไม่มีเนื้อไม่มีอะไรนี่หว่า ไม่เป็นไรครับไปก่อน โชโชอ้อ ปิดประตูไว้ในนี้ฮะมันเปลือง แล้ว ครับ ทำนี่เป็นนี่แล้วก็ทำเป็นสติ๊กแล้วก็ทำเป็นคบเพลิงอันนึงฮะ ก็จะได้คบเพลิงมา4อัน ไว้ปักที่บ้านเพื่อไม่ให้ พวกซอมบี้เกิดในบ้านฮะเราจะปักอย่างประหยัดที่สุดฮะ พยายามหา ทำเลปักที่ มันจะสว่างที่สุด เพื่อประหยัด การใช้งานฮะ หลักการก็ถ้าเทียบกับเกมมูบ้าก็น่าจะเป็นพวกวาดนะเนาะ เกมใน Survival เกี่ยวอะไรกับมูบ้าวะ เก็บไว้พวกนี้ไว้ก่อนฮะ ดินก็เก็บไว้ก่อนอันนี้ยิ่งต้องเก็บไว้ก่อนเลย เก็บไว้ให้หมดละ คืนนี้เรายังไม่มีเตียงฮะก็คือมันจะมืด เฮ้ยเอาไปปักไว้หน้าบ้านดีกว่า วันนี้แหละ ตอนนี้ก็เพิ่งจะกลางคืนฮะ มีแกะ ไม่รู้ไม่สนตัวอะไรก็ช่างเอาแกะจะเอาแกะ คือแถวที่ผมอยู่นี่มีเหมืองเยอะมากเลย แป๊บหนึ่งฮะ แกะแกะ แกะ แกะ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 แบะแบะ แกะแบะแบะ นั่นก็แกะนั่นก็แกะ แกะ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 แบะแบะ แกะอยู่ตามภูเขา แกะแบะแบะ เอื้อ แกะแบะแบะรอกันสิแกะแบะแบะแกะแบะแบะกลับไปอยู่ภูเขาลูกเดิม เอื้อ แกะแบะแบะหยุด หยุดตีไม่ทัน แกะแบะแบะ เอา แกะแบะแบะ โอเคฮะเราได้ที่นอนเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้แมงมุม เป็นไปได้จะไม่ยุ่งฮะเรื่องนี้เราจะไม่ยุ่งขอเนื้อสักตอนหนึ่งนะ หวัดดีหมู หมู หมูหมูหมู ตัวไหนวะตัวนั้นละตัวไหนก็ตีหมดละ หมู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  เอ็ง เฮ้ยเดี๋ยวมันลองอีท creeper ว่ะ การเดินทางเดิมไม่น่าจะปลอดภัยแล้วฮะถ้าเจอ creeper ชิวไม่มีตัวอะไรตามมาฮะ ดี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  โอเคฮะเราจะวิ่งเข้าบ้านแบบ อย่างปลอดภัยและชิวๆฮะเพราะว่าตอนนี้เราได้เตียงนอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะ ไปฮะรีบเข้าไป รีบปิดประตูเลย ครับเป็น1 2 3ครับเป็นเตียงนอนโป๊ะ เอาเตียงนอนมา วางนี่นอนนอน นอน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  โอเคตื่นมาพร้อมกับวันที่สดใสใสใสจะ เอาใหม่ ตื่นนอนมาพร้อมกับวันที่สดใสใสใส มีหมู มีหญ้า และ creeper หมูตัวนั้นไปไหน อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อูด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  เฮ้ย อูด ไม่ ไม่ อูด มูด อูด ไม่ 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 เราจะยังไม่ยุ่ง เรายังไม่เข้าไปนะ อูด ออกมาก่อน อูด ขอตีอีกที อูด อูด อย่าเรื่องมากดิ อูด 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 ได้เนื้อมา2ชิ้นเลยฮะ เยี่ยมนะเนี่ย ถือว่าเยี่ยมเลย แต่เราก็เริ่มขุดดิน เริ่มขุดอะไรได้แล้วนี่หว่า เพราะว่ายังไง ยังฮะ ยังไม่กิน เพราะยังไงเราก็ มีคบเพลิงแล้ว แล้วยังเหลือถ่านอีกตั้ง3อัน แต่ส่วนใหญ่ผมจะยังไม่ค่อยลงไปเก็บถ่านหรอก ผมจะเอาไม้เอาอะไรมา เผาเป็นถ่านไม้ดีกว่า เนาะ มันจะสะดวกกว่าแล้วก็ ประหยัดชีวิตมากกว่าฮะ โอเค เอาเท่านี้แหละ เดี๋ยว เข้าไปในบ้าน ไปในบ้านเนาะ ชิบหาย ไปในบ้านมันจะเปิดกล่องฮะ ถ่านก็อยู่นี่ว่ะ เราจะเผา เป็นฟืน เฮ้ย เผาเป็นถ่านไม้เนาะ ดีฮะ เรามีหอสังเกตการณ์ตรงนี้ด้วย เดี๋ยว ถ้าหากว่า อีกแมปนึงอะผมสร้าง world เสร็จเดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์ฮะ ตอนนี้ก็เล่นแบบชิวๆสไตล์ Final Part ไปก่อนฮะ กินดีเนาะ ผมรู้ฮะ ถ้าผมขุดแล้วนี่ มันจะเห็นข้างนอก เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ขุดฮะ อะ นี่ฮะ ได้ถ่านมาเยอะแยะเลย ผมว่าผมได้ถ่านหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปบวกกับ creeper แล้วก็จบคลิปเลย เพราะว่าตอนนี้ ผมหิว นะ ตื่นมาไม่กินข้าวเช้าเลย หิน ถ่าน โอเค เราจะเอา pickaxe หินไปบวกกับ creeper นะฮะ เพราะว่า creeper ถ้าหากว่าอยู่ในน้ำแล้วมันระเบิด มันจะ ไม่แรงเนาะ ไม่แรงไม่พอแล้วก็ยัง ไม่ระเบิดพื้นที่รอบๆอีก ดีดีดี creeper มานี่ มานี่ บวก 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 อุ้ย ไม่ได้อะไรเลย ลองหาดูในน้ำดีๆฮะ ตอนมันระเบิดเมื่อกี้อาจจะมีพื้นที่อะไรแตกบ้างก็ได้ มันจะมีไหมพื้นที่ที่แตกอะ อยากได้ ดินสักอันก็ยังดี ก้อนดินสักอัน โอเคฮะ ก็บวกกับ creeper ไปเรียบร้อยแล้ว creeper มันก็แตกตัว เอาเป็นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ แล้ววันหลังถ้าหากว่าผมว่าง ยังไม่จบคลิป ต้องได้บวก creeper ต้องได้บวก creeper ขึ้นมาบนที่สูงฮะ เราจะได้เปรียบในทำเล เราจะได้เปรียบในทำเล ต้องได้บวกกับ creeper ก่อนปิดคลิป เท่านั้น เข้ามาสิ creeper creeper เข้ามา มานี่ มานี่ นี่แน่ นี่แน่ โอเคฮะ เลเวล แล้วก็ ผงดินปืนนะ ใช่หรือเปล่าอ่ะ มันชื่ออะไร gunpowder ดินปืนแหละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนฮะ ถ้าว่างเมื่อไหร่ผมจะกลับมาทำอีกแน่นอนโอเค see you again. Bye.